มาทำเมนูข้าวไข่ข้นไก่ผัดซอสเทอริยากิกินแบบง่ายๆกันดีกว่านะครับ อันนี้ผมเคยทำขายด้วยนะ ไม่น่าเชื่อว่าขายได้ด้วยนะครับ และลูกค้าบอกว่าอร่อยด้วย เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำกันเลย ขั้นตอนแรกใช้ไข่ไก่สองฟองนะครับ ใส่นมลงไปสองช้อนโต๊ะเป็นนมสดนะครับ จากนั้นให้หยอดน้ำปลาลงไปเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความหอมให้กับตัวเนื้อไข่ข้นของเรา จากนั้นทำการตีๆคนๆให้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ไม่ต้องให้เกิดฟองนะ ตั้งกระทะนะครับ นี่จุดไฟก่อนเลย ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย จากนั้นเมื่อน้ำมันเริ่มร้อนนะครับ ให้เทไข่ลงไปนะครับ เราก็ทำการทอดให้เป็นลักษณะไข่ข้นนะครับ ใช้ช้อนเกลี่ยตลบไปมาแบบนี้นะครับ ใครที่ยังไม่เคยทำเมนูไข่ข้นเนี่ย ลองดูทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลย โห จะบอกว่ากลิ่นของไข่ข้นเนี่ยหอมมากๆเลยครับ จริงๆ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบน้ำปลานะ สามารถใส่ซอสปรุงรสลงไปก็ได้นะครับ หรือเป็นซีอิ๊วนะครับ นี่ก็คนให้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ รอให้ตัวไข่เนี่ยเซตตัวนิดนึงนะครับ นี่มันก็จะเป็นลักษณะข้นๆเยิ้มๆแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยก็มาตักราดไปบนข้าวได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำไก่ผัดซอสเทอริยากิกัน ผมจะใช้เป็นเนื้อไก่ลวกนะครับ อันนี้ผมลวกไว้แล้วใส่ผงปรุงรสลงไปตอนลวกด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มรสชาติความอร่อยให้กับเนื้อไก่นะ และใส่ซอสเทอริยากิลงไป ซอสเทอริยากิของผมเนี่ยมันจะมีความข้นมาก ผมก็จะเติมน้ำลงไปนะครับ แล้วก็คนผสม และนำมาราดบนไก่เพื่อทำการผัดแบบนี้นะครับ เราก็ทำการผัดคลุกเคล้าไปให้ตัวซอสเทอริยากิเนี่ยซึมเข้าเนื้อไก่ด้วยไฟอ่อนนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าใช้ไฟแรงมากเนี่ยเดี๋ยวเนื้อไก่จะไหม้ได้นะครับ อ่า อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย ตักเนื้อไก่ซอสเทอริยากิเนี่ยราดไปบนข้าวไข่ข้นได้เลยครับ นี่หน้าตาน่ากินมากๆเลย เราจะเสิร์ฟพร้อมกับผักสามสีนะครับ มีแครอทข้าวโพดถั่วลันเตาต้มนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับเมนูข้าวไข่ข้นซอสเทอริยากิผัดกับไก่นะครับ นี่เป็นเมนูง่ายๆที่มานำเสนอในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ